ครับผม คืนนี้ ออกสองอึ่งครับ ไม่ได้สองอกสองกบแล้วฮะ ไป นี่ วันนี้สองอึ่งครับผม ดูครับ นี่ผมจับไปมั่งแล้วฮะ นี่ครับดูฮะ นี่เห็นไหมเขาจับคู่ลงวางไข่ ในคลองในสระ ตามบึงต่างๆแล้วนะครับลงคลองตอนนี้เขาลงคลองกันหมดแล้วฮะ ร้องแล้วอวมหมดเลยครับนี่ในถุงครับ นี่ในถุงส่วนหนึ่งครับ น่าประมาณ สองโลได้แล้วมั้งครับที่ผมจับเนี่ย โอ้ย นี่ตักเอานะครับช้อนใช้วิ่งช้อนตักเอาครับผม ในสระในคลองนะฮะ มันหมานครับวันนี้อึ่งเต็มเลยครับแถวบ้านผมนะครับน้ำปาดบ้านแฟนนะฮะ คนก็หาส่องกันเยอะอยู่นะฮะแต่ตอนนี้ก็หายกันไปไหนก็ไม่รู้แล้ว เดี๋ยวผมจะส่องเรื่อยๆครับ ตอนนี้ ก็วางไข่กันแล้วนะฮะวางไข่จับคู่วางไข่แล้วโอเคครับมันหมานครับสองอึ่งครับคืนนี้ โอเคฮะ กดไลค์กดติดตามครับผม